สวัสดีครับ มาพบกันในช่องจ่าเกม family พาเที่ยวเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรักษานกกรงหัวจุกนะครับ ที่ขาหักแล้วก็ข้อล่างนี่บวมนะครับ ถามว่ารักษาได้ไหมนะครับ รักษาได้แน่นอนนะครับ หายนะครับปลอดภัยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่านกตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของพี่สุกรีนะครับ แกเป็น พี่ข้างบ้านนะครับ ที่แกเพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกนะครับ และนกตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในกรงเพาะพันธุ์นะครับ อยู่ในกรงเพาะพันธุ์โดยที่ใส่ห่วงขาไว้นะครับ ใส่ห่วงขาไว้ แล้วก็เนี่ย พี่แกก็ไม่ได้ไปใส่อาหารให้ทุกวันนะครับ ก็ประมาณ สมมุติว่าใส่วันจันทร์แล้วเนี่ยก็ไปวันพุธอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าไปเจอเนี่ย อ้าวนกหายไปไหนตัวนึงนะครับ แล้วก็มองดูไปข้างล่างก็เห็นนกอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เปิดกรงเข้าไปจับดูเนี่ยปรากฏว่านะครับ ข้อนี่บวมแล้วก็ขาหักนะครับ ก็สันนิษฐานจากผมนะครับ น่าจะเป็นเพราะห่วงนะครับ ห่วงไปเกี่ยวกับ อะไรต่างๆนะครับ ที่ว่า สามารถทำอันตรายได้ ในกรงเพาะพันธุ์ โดยที่ว่าเราไม่ได้เห็นนะครับ เมื่อไปเกี่ยวกันเนี่ยก็จะทำให้ ไอ้ห่วงเนี่ยไปติดกับสิ่งของที่เกี่ยวนะครับพอไปติดนกก็พยายามดิ้นให้หลุด พยายามดิ้นให้หลุด เสร็จทีนี้ก็ ทำให้เกิดขาหักนะครับ เพราะว่า ขานกมันค่อนข้างที่จะเปราะบางอยู่แล้วนะครับ ขาหักนะครับ และทีนี้กว่าพี่แกจะไปเจอประมาณ 2 วันเนี่ยพอหักเสร็จเนี่ยไม่ว่านะครับ แล้วก็ไอ้ห่วงนี่แหละครับมันมาดันอยู่ที่ข้อนะครับ ไอ้ขามันก็บวม แข้งก็บวมนะครับ แล้วมาดันอยู่ที่ข้อ ก็ทำให้บวมเป่งนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ในคลิปนะครับที่ว่าในวิธีการรักษาว่าบวมแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธี การรักษานกขาหักนะครับ นกขาหักและข้อบวม ไปรับชมได้เลยครับ
นี่เลยครับเพื่อนๆครับ นกตัวที่ขาหัก และข้อบวมนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูว่า ขาเนี่ย แข้งเนี่ยทั้งนิ้วทั้งอะไรเนี่ยจะมาจับพานไม่ได้เลยนะครับ ต้องรีบ รักษานะครับ ต้องรีบรักษา ก็จับเลยนะครับ จับแล้วก็เพื่อนๆมาดูกันให้ชัดนะครับว่า ขาเนี่ยมันจะหักบริเวณบนข้อนะครับ บริเวณบนข้อ แต่ว่า จะหักแบบ ไม่ขาดนะครับ แบบพวกเนื้อ พวกแข้งพวกอะไรเนี่ยยังอยู่คือหักแบบกระดูกไม่ทะลุออกมานะครับ ก็เรามาใช้วิธีการ ดามนะครับ ดามขา เราจะใช้วิธีการเข้าเฝือกนะครับ เพื่อนๆดูบริเวณข้อมันจะโค้งไปทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่งหมายถึงกระดูกเนี่ยไอ้ทางด้านซ้ายเนี่ย จะแตกลงไปเยอะกว่าด้านขวานะครับ แล้วทีนี้เราก็เตรียมไอ้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับตามคลิปเลย แล้วก็มาวัดขนาดแข้งนกนะครับ เพื่อที่เราจะทำการเนี่ย ผ่านะครับ ตัดให้ได้ขนาดก่อนนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ เพื่อนๆนึกออกใช่ไหมครับ ผ่าครึ่งเนี่ยคือต้องเอามาดามทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ประมาณนั้น ขั้นตอนนี้ก็ระวังนิ้วมือหน่อยก็แล้วกันนะครับ เผื่อที่ มีดเนี่ยมันจะพลาดไปบาดเอานิ้วเราได้นะครับ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ผมขอเรียกสกอตเทปละกันนะครับ ไม่รู้ทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกันนะครับ ที่ใช้สกอตเทปแบบนี้เนี่ยเพราะว่า สามารถเนี่ยฉีกได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ เวลาเราพันเนี่ย มันจะได้ไม่เทอะทะจนเกินไปนะครับ นั่นแหละเพื่อนๆก็ดูในคลิปที่ผมฉีกให้ดูเนี่ยให้ได้ขนาด ประมาณนั้นนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ ใช้2คนนะครับในการทำเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้คนเดียวเนี่ยมันจะไม่สะดวก เพราะว่าผมไม่ได้มี ไอถุงผ้าที่เอาไว้รัดตัวนกนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดแบบนั้น ผมก็ใช้2คน แล้วก็ฉีกสกอตเทปเนี่ยให้ได้ตามความต้องการของเรานะครับ ให้ได้ความต้องการของเรา ผมก็จะใช้สกอตเทปเนี่ยนะครับ ประมาณ4นะครับ ประมาณ4ชิ้นละกัน พูด นะครับ4ชิ้น4แถวอะไรก็แล้วแต่ตามภาษาที่ เพื่อนๆถนัดพูดกันนะครับ แล้วก็ให้อีกคนเนี่ยนะครับจับนกไว้นะครับ เราก็ใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ที่ผ่าท่อนไว้เนี่ยนะครับ ก็มาวัดขนาดดูนะครับ มาวัดขนาดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดกับสกอตเทปนะครับ อยู่ลักษณะห่างตามคลิปเลยนะครับ เพื่อที่จะมาดามนะครับให้มันเข้ากลางด้วยกันพอดี ตามคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆดูตามไปได้เลย สำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยต้องใช้ความนิ่ง ความใจเย็นนะครับห้ามใจร้อนเด็ดขาด เพราะเกิดว่าเราทำพลาดไปเนี่ย อาจจะทำให้นกเนี่ยขาหักเพิ่ม หรือว่าเจ็บเพิ่มได้ครับ ก็พันสกอตเทปเนี่ยไปให้ เกือบแน่นนะครับ เกือบแน่น คือให้นกเนี่ยสามารถ เคลื่อนไหวได้นะครับ ไอ้ไม้เนี่ยเสียบลูกชิ้นเนี่ยอย่าให้ไปถึงข้อ บนของนกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถึงข้อบนเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไป กดทับหรือไปค้ำกัน เดี๋ยวให้เกิดทำให้เกิดแผลกดทับได้อีกนะครับ ขั้นตอนนี้คนดูก็ลุ้นกันไปนะครับ ผมก็ลุ้นนะครับ คนที่ช่วยจับนกก็ลุ้นเหมือนกัน เมื่อดามเสร็จก็ได้จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูเลยนะครับ ให้ทำอย่างนี้เลยนะครับ กรณีนกขาหักเนี่ยแต่ หักแบบกระดูกไม่ทะลุนะถ้าเกิดว่าหัก แบบกระดูกทะลุเนี่ยเดี๋ยวผมก็อธิบายทิ้งให้ท้ายคลิปว่าทำยังไงต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้ผ้าก๊อซนะครับพันแผลนะครับ ก็ตัดให้ได้ขนาดนะครับ เท่ากับความต้องการนะครับ ที่จะมาพันแข้งนกนะครับ เมื่อพันครบแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะดูว่าต้องใช้ความนิ่งขนาดไหนนะครับ ต้องให้ ตอนนี้ ผมไม่ได้พันเองแล้ว ผมให้น้องผมพันแล้วนะ เพราะว่าผมจะจับขานกนะครับ จับแข้งจับขาเพื่อที่จะไม่ให้เนี่ยขาเนี่ยหักเพิ่มนะครับ พันจนครบ แค่นั้นครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ตรวจดูนะครับ ใช้นิ้วนี่ตรวจดูว่า มันแน่น แล้วหรือเปล่านะครับคำว่าแน่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องแน่นเกินนะครับ ให้พอมีการขยับเขยื้อนได้นะครับ แล้วก็สกอตเทปเนี่ยก็ใช้ ขนาด ตามความต้องการเลย ขนาดเท่า กับ ผ้าก๊อซพันแผลเลยนะครับ เมื่อพันเสร็จนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ดูยังไงมันก็เรียก การเข้าเฝือกนะครับ การเข้าเฝือกเหมือนภาษาทางการแพทย์นั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นก็น้ำมันว่านเนี่ย ผมก็ใช้วิธีการ ตักนะครับ กับช้อนสมุนไพรเนี่ย ตักแล้วก็หยอดเข้าไปให้เต็มเลย หยอดเข้าไปให้ชุ่มเลย เพื่อที่จะให้ว่านเนี่ย รักษาแผลนะครับ รักษาแผลภายนอกเนี่ยนะครับ ว่านเนี่ยดีนักเลยนะครับ ทุกชนิดนะครับ แผลทุกชนิดรักษาหายหมด นะครับ อันนี้ผมก็การันตีเลยนะครับ เมื่อเราหยดน้ำมันว่านเข้าไปเต็มแล้วนะครับค่อยดูไอ้ ผ้าก๊อซมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะหลังจากนั้นก็ปล่อยนกนะครับกลับเข้ากรงได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่เข้ากรงเพื่อนก็จะเห็นว่านกเนี่ยมันจะเกิดความไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินนะครับว่ามีอะไรเนี่ยมาอยู่ที่ขาของมันนะครับมันก็จะใช้ปากจิกอยู่อย่างนั้นแหละครับที่ผมบอกว่าต้องทำให้แน่นหรือเกือบแน่นนะครับประมาณนี้เพราะว่านกเนี่ยมันจะจิกออกนะครับบางตัวเนี่ยมันจะจิกมันจะหมุน จนขานกเนี่ยอาจจะขาดได้นะครับ เลยต้องทำให้แน่นหนาไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยผมปล่อยให้นกจิกดูแต่หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านกจิกเนี่ยผมจะมาไล่เพื่อที่จะไม่ให้ นกเนี่ยจิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ นกก็เริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับเราก็ใส่น้ำสมุนไพรให้นะครับแล้วก็อาหารเนี่ยที่คลุกสมุนไพรเพื่อระงับปวดนะครับและได้อาหารเนี่ยจะได้บำรุงไปด้วย ผมจะเข้าเฝือกไว้แบบนี้นะครับ5วันนะครับ5วันตอนนี้ก็ครบ5วันแล้วนะครับ เฝือกเนี่ยผมไม่ได้แกะออกเองนะครับวันที่5เนี่ยนกมันจิกออกมาให้นะครับนกมันจิกออกมาให้เองเลย แล้วเดี๋ยวเนี่ยเรามาดู แข้งและขานกชัดๆกันครับว่ารอยบวมเนี่ยก็เริ่มแห้งแล้วนะครับแล้วก็ขานกเนี่ยที่หักอยู่เนี่ยก็กระดูกต่อเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า เบี่ยงไปทางซ้ายก็ไม่ไปแล้วเบี่ยงไปทางขวาก็ไม่ไปแล้ว เป็นอันว่ากระดูกเนี่ยเข้าที่แล้วเข้ารูปแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้อง เข้าเฝือกนะครับหลังจากนั้นเราก็ทาว่านนะครับไอ้ว่านเนี่ยต้องทาทุกวันนะครับ ทาเช้าเย็นได้ก็ดีนะครับ ทาไปเลยเพราะว่าจะได้ทำให้แผลแห้งแล้วก็กระดูกเนี่ย แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ เนี่ยพอเข้าวันที่7นะครับอันนี้ภาพนี้คลิปนี้คือวันที่7แล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแห้งหมดแล้วนะครับแล้วให้ไปสังเกตตรงไอ้นิ้วหลังนะครับ ไอ้นิ้วหลัง มันเป็นสีดำนะครับ ที่เป็นสีดำเนี่ยหมายถึง เส้นเอ็นของนกเนี่ยที่อยู่ ที่นิ้วหลังเนี่ย ได้เสื่อมสภาพหรือเสียหายชำรุดไปจึงไม่สามารถใช้การได้นะครับก็ทำให้นิ้วเนี่ยตายอยู่ลักษณะที่ตายแข็งไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับตอนนี้ไอ้นิ้วหลังเนี่ย มันเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วเพราะเนื่องจากว่าเอ็นในนิ้วหลังเนี่ยมันไม่ต่อกันนะครับแต่เพื่อนๆดูแผลบริเวณรอบๆก็แห้งเกือบหมดแล้วนะครับ ไอ้ที่เอ็นมันชำรุดเนี่ยก็เป็นเพราะ ตอนที่ขามันหักนะครับก็จะทำให้เอ็นตัวนั้นบางทีมันขาดไปเลยนะครับมันขาดไปเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไอ้นิ้วหน้าเนี่ยทั้ง3นิ้วเนี่ยยังขยับได้ปกติแต่พอมาดูนิ้วหลังเนี่ย แข็งทื่อนะครับ แข็งทื่อเลยพอดึงออกมาเพื่อนๆจะเห็นเส้นเอ็นใช่ไหมครับ คือมันขาดแล้วนะครับ เห็นเส้นเอ็น เราก็ใช้กรรไกรนะครับ หรือของมีคมเนี่ยที่คม ตัดนะครับ ผมบอกว่าเอ็นเนี่ยเหนียวใช้ได้เลยนะครับ พอเมื่อตัดออกเสร็จเนี่ยก็ตอนเนี้ยนกก็จะไม่มีนิ้วหลังแล้วนะครับ ไม่มีนิ้วหลัง แต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดออกเนี่ย เดี๋ยวต่อไปมันก็อาจจะเป็นการเรื้อรังอีกนะครับจำเป็นต้องตัดออก พอตัดออกเสร็จก็ทาว่านกินสมุนไพรต่อแค่นั้นนะครับ เพื่อนๆจะดูได้เห็นว่านะครับ แข็งนะครับ ที่ผมใช้นิ้วกดเนี่ยนิ้วผมยุบไปเลย แต่ว่านิ้วนกเนี่ย ไม่ให้ตัวแล้วนะครับ เนี่ยกระดูก เอ็นอะไรเนี่ยตายหมดนะครับ เราจำเป็นนะครับต้องเอาออกนะครับ เราจำเป็นต้องตัดออกโดยสิ้นเชิงนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่านกจะจับพานไม่ได้จะจับคอนปืนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีขาอีกข้างหนึ่งที่สมบูรณ์นะครับ แล้วไอ้ขาข้างที่ไม่มีนิ้วหลังเนี่ยต่อไปนกมันจะใช้ความเคยชินนะครับ แล้วก็จับพานติดได้ปกติ แต่ต่อไปนกตัวนี้จะใช้พานหรือคอนปืนที่มีความลื่นไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่านกไม่มีเท้าหลังเอาไว้ยั่งนะครับ นกจะไม่มีเท้าหลังเอาไว้ยั่งเดี๋ยวมันก็จะลื่นนะครับ หลังจากที่เรา เอานิ้วหลังออกนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้ จะมีนิ้วซ้ายหน้าเนี่ยหลุดไปอีกนิ้วหนึ่งนะครับ ก็ จะเหลือนิ้วแค่2นิ้ว แต่ว่าแผลเนี่ยแห้งหมดแล้วนะครับ แผลแห้งหมดแล้วก็ตัวนี้ใช้เวลารักษาก็เกือบ3สัปดาห์นะครับ เกือบ3สัปดาห์ เดี๋ยวเราก็จะพานกเนี่ยไปส่งมอบเจ้าของนะครับ เพื่อนๆดูภาพนิ่งนะครับ แข้งนะครับ ขานะครับ กระดูกข้ออะไรต่างๆเนี่ยต่อกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ว่านิ้วหลังที่ไม่มีเนี่ยให้เพื่อนๆดูคลิป ผมบอกว่านกจะใช้ความชำนาญนะครับ ในการจับคอนปืนนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านกก็จับคอนปืนอยู่นะครับ ลงจังหวะเดียวเลย โดยที่ไม่ลื่นนะครับ เพราะว่าพานที่เราใช้เนี่ยจะเป็นปุ่มเป็นปุ่มนะครับ เป็นปุ่มรังผึ้งนะครับ เราห้ามใช้พานลื่นเด็ดขาดนะครับ ห้ามใช้พานลื่นเด็ดขาด นกมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยวหน่อยนะครับ บางทีนกก็มันรำคาญนะครับ มันก็อาจจะมาจิกขาของมันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าใช้งานได้ไม่ค่อยปกติ ทีนี้ก็อยู่ที่ระยะเวลาแล้วครับ อยู่ที่ระยะเวลานะครับ ก็จะเยียวยานกนะครับ ให้ปกติและกลับมาร้องเล่นเต้นลิกกลับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปนะครับ ไปที่บ้านของพี่สุกรีนะครับ หรือเขาเรียกว่าบังสุกรีนะครับ แกเป็นคนนะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับ โดยให้ผมเนี่ยรักษานกให้แกนะครับ ผมก็ได้ รักษาให้แล้วนะครับ แล้วก็ขออนุญาตแกเรียบร้อยในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งนกกับPCX คู่ใจนะครับ PCX คู่ใจนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ผมเนี่ยนำนกไปให้กับเจ้าของแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะมาสรุปให้อีกท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ นกก็ถึงบ้านพี่สุกีเรียบร้อยแล้วนะครับ แกก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ เห็นนกแล้วสบายใจ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ท้ายคลิปครับ
หลังจากที่เราได้รักษานกขาหักนะครับ ขาบวมนะครับ ก็ต้อง กระดูกนกเนี่ยก็ต่อกันเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่า โค้งนิดนึงนะครับ จากที่ผมดูนะครับ เป็นเพราะกระดูกบางส่วนเนี่ยมันอาจจะหลุดหายไปนะครับ หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เราไม่ได้เอ็กซเรย์ของมันนะครับ ก็เอาเป็นว่ารักษาก็ตามคลิป ที่ผมได้แนะนำไปเลยนะครับ จะมาแนะนำเพิ่มเติมก็คือว่า ไอ้นกเนี่ย ที่ขาหัก ที่ข้อบวมอ่ะตามคลิป ที่ผมได้บอกไปเนี่ย ก็ผมรักษาไปทั้งหมดก็ใช้เวลาประมาณ 21 วันนะครับ แล้วก็นำไปคืนเจ้าของนะครับ ตอนนี้นกก็ร้องปกติแล้วนะครับ ถามว่า 21 วันเนี่ยกินน้ำผงสมุนไพรอ่ะผมให้กินต่อเนื่อง 14 วันนะครับ 14 วัน หลังจากนั้นก็หยุดพัก 1 วันนะครับ แล้วก็กินต่ออีก 7 วัน จนถึงวันที่เราเอานกเนี่ยไปคืนเจ้าของนะครับ อาหารเนี่ยก็คลุกผงสมุนไพรเนี่ยวันเว้นวัน วันเว้นวัน วันเว้นวันไปเลย ผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็ให้กินปกตินะครับ แต่เรื่องน้ำเนี่ย ผมไม่ได้อาบ 2 สัปดาห์นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ให้อาบน้ำเนี่ย เพราะว่า เวลาแผลนกมาโดนน้ำเนี่ยจะพองนะครับ พอพองเสร็จเนี่ย ก็จะบวมขึ้นมาอีกนะครับ เปื่อยขึ้นมาอีก มันจะยืดระยะเวลาการรักษาไปนะครับ ก็เลยผมตัดสินใจคือไม่อาบน้ำเลยนะครับ เพราะว่าแผลตกสะเก็ดเนี่ยก็หลุดออก แผลตกสะเก็ดเนี่ยก็หลุดออกโดยใช้ว่านทานะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ รักษา นกขาหักนะครับ และ ถามว่า นี่เพิ่มเติมนะครับ นกขาขาดเนี่ย คือขาดสะบั้นเลยเนี่ย จะตายไหม ถ้าเกิดว่าเรา ไปเจอช้าเนี่ยก็อาจจะตายได้นะครับ แต่จากที่ผมรักษามาเนี่ย นกที่ว่าขาขาดแล้วก็กระดูกโผล่ออกมาเลยเนี่ย สมมติว่านี่เป็นขาแล้วก็มีกระดูกโผล่ออกมานะครับ เห็นเนื้อกระดูกเลยนะครับ ก็ สามารถรักษาได้ นะครับ แต่เราไม่ต้องดามนะครับ เราไม่ต้องดามขา เพราะว่าขาไม่ได้หัก มันขาดแล้ว แบบนี้มันจะหายเร็วกว่านะครับ ก็แค่ทาว่านแล้วก็กินสมุนไพร ทาว่านทุกวันแล้วก็งดอาบน้ำนะครับ พอ เนื้อที่มันตายเนี่ย พอว่านรักษาไปสักพักเนี่ยพอเนื้อที่มันตายเนี่ยมันจะแข็งและหลุดออกแล้วก็มันจะสร้างเนื้อใหม่นะครับ แค่นี้นะครับ ไอ้นกที่ขาขาดก็รักษาได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องพันผ้าก๊อซไม่ต้องอะไรแรงที่นะครับปล่อยไว้เลยแค่งดอาบน้ำงดอาบแดดแค่นั้นนะครับ นี่สำหรับนกที่ว่าขาขาดนะครับ นกขาหักขาขาดเล็บหลุดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถรักษาได้ตามนี้หมดเลยแล้วก็มีคำถามที่เพื่อนๆถามมาหลายคนว่า กรณีนกที่ว่าเล็บเนี่ย หลุดแล้วเนี่ย หลุดเล็บหลุดนะครับ จะงอกไหมนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอเนี่ยจะไม่งอกนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดถึงโคนเลยครับ จะไม่งอกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่า หักแต่ว่ายังมีเล็บอยู่เนี่ยงอกครับ หรือตัดก็งอกนะครับแต่ถ้าหลุดไปจากไอตัวนิ้วมันเนี่ย จะไม่งอกแล้วนะครับจากที่ผมเจอนะเพราะว่ามันหลุดไปเขาเรียกว่า หลุดไปทั้งเล็บเลยอ่ะหลุดไปทั้งเซลล์เลยอ่ะแบบนั้นจะไม่งอกแต่ถ้าเกิดยังมีตออยู่สักหน่อยอ่ะงอกครับเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเข้าใจไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ค่อยหลังไมค์กันมานะครับ ถ้าเกิดว่าใครเรื่องด่วนจริงเนี่ย ให้โทรมาเลยนะครับให้โทรมาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะสั่งอาหารสมุนไพร ว่าน อุปกรณ์เกี่ยวกับยอดนักรบต่างๆเนี่ยก็ทักมาได้ทั้ง Facebook ทั้งเพจอาหารยอดนักรบนะครับ Shopee Lazada นะครับทุกช่องทางทักมาได้นะครับยังไงก็ฝากช่องจ่าเกม Family พาเที่ยวไว้เพื่อเป็นแนวทางการศึกษานะครับเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกนะครับไว้ให้ เพื่อนๆนะครับ ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ทั้งผู้หัดเล่นเนี่ยได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ